ทองเก็บอันนี้พระของท่านเจ้าวาดใช่ไหม
ใช่ครับ
จำวันศุกร์ครับท่านเจ้าวาดเกิดวันศุกร์เลยท่านนะให้มาปิดทอง ปางลำพึง
ปางลำพึงเหมือนชีวิตลำพึงเลย
อิ่มหรือยัง
หนูเพิ่งกิน
กินไปกี่กะละมัง
กินไปสองกะละมังเอง
<laughs> ไหวไหมเมื่อกี้กินข้าวสองกะละมังเนี่ย
เอาสองกะละมัง
เออ ดูดิ
กินสองจานก็อิ่มแล้วเนี่ย
นะครับชีวิตสองวันที่ผ่านมาลงทั้งวันที่สามได้มาทำแบบนี้
ดี ดีค่ะ ว่าแล้วว่าต้องมาให้ได้สามวัน
<laughs> นะ เราเป็นแค่สี่คนในบ้านบึงจากจำนวนไม่รู้กี่หมื่นคนที่ได้ทำนะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ นี่เขามาจากชลบุรีเขายังมาเลยเนี่ยเนี่ยนะนี่นี่ก็ไม่ได้ถ้ารู้ว่ามากัน
มันแบบนี้ไม่ได้ทำกันบ่อยๆนะ
ชาตินี้หาทำยาก
นั่นเห็นไหม
วัดอะไร
วัดพระธรรม ถามไหมตอนนี้
ลงน้ำยาที่หลวงปู่เที่ยงครับ เตรียมปิดทอง
นี่ตอนเปิดเปิดแค่ครึ่งนึงอย่างนี้มันจะจับง่าย
อ่า
เอานิ้วชี้จับนิ้วชี้จับ
อย่าลืมอาทิตย์
เอาขึ้นไปก่อนขึ้นก่อนเอาช่วยกันจับก่อนจะเพิ่งหนีกันไปนะ
ได้ละ อ่า
กันฟรี
วิทย์วิทย์
เนาะเพราะว่าเราวัยรุ่นทั้งนั้นนะ
ใช่ใช่
อ้าวปิดเลยจ้ะ
อ่าตั้งใจดีๆครับตั้งใจดีๆช้าๆช้า
อ่าปิดตรงเขียวๆจ้ะ อย่าเอากระดาษปิดจ้ะเออเอาสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
เอาเอาให้สมให้ให้ให้ สมดังที่ปรารถนานะอ่ะ
จ้าสาธุ
ไม่รู้ปรารถนาอะไรกันมาก
ปรารถนาขอให้ ให้สุขภาพแข็งแรง
เอาเอา
ให้มีกินมีใช้
จ้าสาธุจ้า
สาธุขอให้ ร่ำรวยร่ำรวยอย่าให้ เงินขาดกระเป๋าให้ มีโชคมีลาภ
เอาสาธุเอาดี
เอานิ้วเอานิ้ว
จ้า
อ่ะ
ฮะ
ปิดก่อนกัน
เอาตรงนี้นะ
เอาได้เลยตรงเขียวๆนะจ้าตรงเขียวๆหายากทำฟรีนะเราทำฟรีให้วัดนะ
หาหาไม่มีแล้วเนี่ย จะได้นะคะ
นี่โชค
สาธุ
ดีที่ได้มาได้มาทำได้มาทำ
นะถอยถอยหลังลงนะ เราทำถวายวัด โดยการนำของหลวงพ่อศรีวัดหนอง
ป่าลีไลครับป่าลีไล โอ้ยยังไงเนี่ยฮะ เสร็จแล้ววันนี้องค์เนี้ย
ต้องเสร็จ
สอง สามวันแล้วนะ
อย่าส่องไฟเท่านั้นแหละ
สามวันแล้วนะ
ห้ามส่องไฟ ห้ามส่องไฟ
หลวงปู่เที่ยงหลวงปู่เที่ยงนะครับก้อย
ครับ
ได้ข่าวว่ามีอะไรเกิดขึ้นเหรอตอนที่ตอนนั้นท่านมีพรมอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วไงต่อ
ก็มีมีผมมีจ่าแล้วมีพี่ชาวบ้านสาม
สามคน
สามสามท่านครับมีพี่เอ๋กับ
อ่า คุณ
คุณป้าแล้วก็
น้องน้อยน้องน้อย
ครับ
<laughs> แล้วไงเกิดอะไรขึ้น
ก็ช่วยกันยกเลื่อนมา
เขาต้องยกเพื่อเอาพรมออก
ไม่เคลื่อนเราเถิบมาท่านอยู่ข้างใน
อ๋อ
เรายกไม่ไหวกัน
อ่า
ผมก็เลยบอกให้พี่ตั้งใจ ตั้งจิตขอให้ท่านเบา
อืม
แล้วก็ช่วยกันยก
อืม
มาเลย
มาง่ายๆเลยเหรอ
เบามาก
จริงป่ะ
จริงครับ
เฮ้ย
เรามีจ่าอยู่จ่าเขาอยู่ด้วย
<laughs> ไหนจ้าจ้า
จ่า จ่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรจ่ายเอาของ
แต่แต่พี่พี่ที่กินข้าวเขาเล่าให้ฟัง
ใช่ครับใช่ครับ
เดิมอยู่ข้างในแล้วก็มีมีพรมด้วยนี่
ใช่ครับ
ยกขึ้นมาง่ายเลย
ใช่
ก็เอาเลื่อยง่ายๆเลยตอนแรกยังไงก็ไม่ได้
เลื่อนมาเลยเลื่อนมาเลย ใช่ เขาไม่เชื่อผมบอกว่าลองดูพี่ตั้งจิตว่าจะทำให้ท่านสวยงาม
อืม
เราปรับปรุงให้ท่านให้ไปขัดให้ท่านสวยงาม
อืม เบาเลย
ใช่พี่ก็เลยเขาก็เลยงงสามคนว่าเออทำไมมาเลยทุกคนขนลุกหมดเลย ทุกวันนี้ผมขนลุกอยู่เลย
<laughs> เออ
ก็ก็เลยไม่เชื่อเพราะว่า ปู่เขานับถือปู่เที่ยงมาก ชาวบ้านแถวนี้นะปู่ปู่เที่ยงมาก
อืม อืม
นับถือมากเขาก็คุยกันว่า ปู่เที่ยง เอ่อกี่ปีมรณะกี่ปีเขาก็คุยกันอยู่ผมก็อยากรู้ว่า
อืม
ท่านมรณะปีไหนพี่อายุเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็เลยถามอยากรู้
อืม นี่ครับก็เป็นเรื่องที่ บางทีบางคนท่านไม่เจอเองก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้นะครับว่าทุกอย่างมีจริงนะครับแต่เราเจอกันมาแล้วนะครับเราเจอกันมาบ่อยมาก เดี๋ยวจะทำการปิดทองที่สังฆติก็จะเสร็จนะครับ อ่ะจา ตอนย้ายหลวงหลวงปู่เที่ยงครั้งแรกเป็นไง
โอ้ยกไม่ไหวเลยครับ
สี่คนฮะห้า สามห้าคน
ครับ
ท่านก็ไม่น่าหนักนะ
ครับ
แต่ยกไม่ได้
ไม่ใช่
ไม่ขยับเลย
ไม่ขยับเลย
ผู้ชายอย่างเราเฮ้ยที่ว่าต้องขยับได้
โอ้หนักมากครับ
ไอ้ก่อยก็แข็งแรงเอ้า แล้วไงเกิดแล้วไง
พี่ก๋อยเลยบอก ขอหลวงปู่เที่ยง
อ่า
ให้ให้ท่านเบาหน่อย
อ่าแล้วเป็นไง
แล้วก็ บอกท่าน เราก็ช่วยกัน
ปึ๊ดเดียว
ย้ายท่าน
เออ
เบาเลย จากยกไม่ขึ้น
แล้ว
ใช่ครับ
โม้เปล่า
ไม่โม้
<laughs> เป็นทหารห้ามโกหกนะ
ไม่โกหกครับ
เรื่องจริงๆเหรอ
เรื่องจริงครับผม
ซึ่งเราเราก็เฮ้ยทำไมเบาหรือว่าไง
ใช่ใช่พอขอปุ๊บดึงมา เลื่อนมาโอ้โห
เบาเลย
เบาเลยพี่กันเล็กดึงปึ๊ดมาเลย
อ่า โอ้โห เอาละครับเดี๋ยวจะปิดทองนะครับ เดี๋ยวนี้มันท่านเจ้าวาดมาปิดทองครับ หลวงพ่ออธิษฐานครับ บอกหลวงปู่หน่อยว่าวันนี้
ทองบีเหรอพี่ทองบี
พูดจริงๆแล้วก็ แปลไม่ออก
เอาจิตเอาจิตเป็นที่ตั้ง
จิตเป็นที่ตั้ง ถ้าเป็นกุศลจิตเราไม่ เราไม่คิดร้ายกับใครเรามีจิตเมตตามีจิตเป็นกุศลอย่างนั้น ทำอะไรก็ได้
อืมแต่หลวงพ่อจะย้ำว่าศีลห้า
ฮะ
ศีลห้ากับวาจาสัตย์ที่หลวงพ่อจะย้ำอยู่
เออ ใช้ประจำ คือเป็นเป็นปกติ
อืม
เป็นปกติคือมันมันอยู่ในตัวเป็นปกติไม่ใช่รับศีลห้าทีแล้วก็พอ เสร็จจากงานเสร็จจากไอ้นู้นไอ้นี้แล้วก็
กินเหล้าเลยอย่างนี้ไม่
ทิ้งเลย
อ่า
มันก็ไม่น่าแต่คนที่มาทาสีมาซ่อมอุโบสถว่าอะไรเนี่ย ถามว่ากินเหล้าเนี่ยพอตกเย็นๆเขากินเหล้าแต่เขาก็กินเหล้าเขาก็กินแบบปกติกินแบบเจริญอาหารแต่ว่า
อืม
ตัวตัวศีลมันบอกอะ
อ่า
สุราเมระยะใช่ไหม
ครับ
เขาบอก ขึ้นไป ทำบนหลังคาบนอะไรเนี่ยนะ ตอนตอนเช้าก่อนขึ้นมารับศีลก็แล้วกัน
<laughs>
นะ เพราะว่าไอ้ไอ้ที่กินเนี่ย ที่ที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสเนี่ยสุราเมระยะเนี่ย
ครับ
คือมันเมาแล้วมันไปหาเรื่อง
อ่าใช่ขาดสติขาดสติอ่า
เออ ตอนนี้ตอนนี้เรากินกินเสร็จแล้วกินข้าวกินอะไรแล้วเสร็จแล้วก็พักผ่อนลงลงช้าการงาน
มารับศีลก่อน
แต่ถามถามว่าถามว่าถือว่าผิดไหมมันก็ผิดอยู่ดีอะกับกินอะ
อ่าใช่ใช่
เนี่ยไอ้ก็มารับศีลมาอะไรซะแต่ถ้าระวังรักษาเนื้อรักษาตัวนั่นขึ้นไปทำงานแล้วก็ตั้งจิตเป็นกุศล
ครับ
ก็ทำเสร็จเรียบร้อย
ก็ยังดีกว่าไม่ดีกว่าไม่มีอะไรเลย
อืม
ดีกว่าไม่รับศีลแล้วขึ้นไปทำ
คือเป็นกำลังใจ
อ่า
นะ
ครับหลวงพ่อปีอีกหลวงพ่อปีอีกอีก
อ่าสามแผ่นนะ
อ่าครับสามแผ่นเนี่ย หลวงปู่สวยแล้วครับหลวงปู่งามแล้ว เวลาผ่านไปงานปิดทองหลวงปู่เที่ยงก็ ใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับทั้งองค์ท่านและสังฆาตินะครับ จะเป็นทองสองเฉด ทองสีเหลืองก็ออกทองสีออกแดงๆนะครับ หลวงปู่เที่ยง ลงน้ำยาที่ฐานครับเพื่อปิดแผ่นนาค รอน้ำยาแห้ง ถึงขั้นตอนสุดท้ายของงานปิดทองครับพระประธานนะครับคืองานปิดแผ่นเงินที่เหลือทั้งหมดนะครับ เราจะปิดแผ่นเงินข้างบนซ่อมอยู่ ปิดแผ่นเงินครับอันนี้วัดอะไรเอ่ย
วัดสบายวัดอะไรนะ หัวเราะได้ไหม เออนี่วัดอะไรลืมละ
ถามแต่เช้า มีคนสงสัยว่าทำไมถึงเรียก เออคนนี้ว่าเออเออเขาชื่อเอดูนะครับว่าตั้งแต่เช้าเนี่ยตอบไม่เคยถูก
เออวัดอะไร
ตอบชื่อวัดไม่ถูกเลยวัดอะไร
วัดอะไรนะ
วัดอะไรวัดอะไรหนึ่งสองสาม
วัดสมวายสมหวายวะวะ เอ๊ะจริงๆว่ะลืมนะ
นี่คือพระพุทธรูปนะครับที่เราได้ปิด ในเวลาสามวันที่นอกเหนือจากที่เราปิดพระประธานพระโมคคัลลาพระสารีบุตรนะครับ ช่วงรอเสร็จแห้งแล้วก็มาปิดองค์เล็กครับ ส่วนหนึ่งจะไม่ทั้งหมดส่วนหนึ่ง หลวงพ่อโสธรนะครับ กำลังทำการปิดแผ่นหน้าครับ แผ่นเงินนี่แผ่นเงินนะหน้าเสร็จแล้วเป็นเงิน